สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ตลาดเดินเล่นนะครับอยู่ตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระนะครับมาด้วยรถไฟฟ้า BTS ตลาดพลูนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศตอนช่วงประมาณ6 โมงเย็นนะ มีร้านกินดองกัน ด้านนี้ก็เนี่ยร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ขายของทั่วไปนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะมีฝั่งตรงฝั่งด้านข้างด้วยนะไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตึกเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราพาแบบไปเดินดู มี ใกล้ๆกันนะ อยู่โซนเดียวกันนะครับ เนี่ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นขนม อ๋อขนมใส่ไส้แน่เลย แต่ว่าคนขายไม่อยู่ ยำมะม่วง อ๋อ ด้านนี้เขาเป็นแบบ ร้านขายเสื้อผ้า โซนขายเสื้อผ้าทั่วๆไปเนาะเล็กน้อย มีแบบตลาดเสื้อผ้าตลาดของกิน เดี๋ยวเราพามาเดินดู ด้านนี้นิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเดินในตลาดเดินเล่นอ๋อน่าจะหมดละ ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับไป ทางเดิมนะครับไปที่ตลาดเดินเล่นเพื่อที่จะไป ดูสินค้าดูของกินเผื่อว่าแบบซื้ออะไรกลับบ้านนะทุกคน นี่เลยนะครับ เอ๊ะโซนนี้เขามีอะไรนะ อ๋ออันนี้เป็นขายมือถือ โอ้เคสมือถือเยอะมาก <laughs> เคสมือถือเยอะแบบเยอะมากจริงๆอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปดู อ๋อเดี๋ยวเราไปดูเคสมือถือก่อนดีกว่าเนาะเผื่อมันมีเคสมือถือน่ารักน่ารัก อ๋อ เดี๋ยวขอดูกัน อุ้ย Oppo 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 เดี๋ยวขอดูเคสก่อนเนาะ ร้านกางเกงนะฮะ เสื้อผ้ากระเป๋าอยู่เต็มเลย เดี๋ยวลองเดิน ชมบรรยากาศก่อนนะ อ๋อด้านในเป็นของกินนะ มันเป็นตลาดเชื่อมต่อกัน อันนี้เดี๋ยวเราเดินแล้วก็ออกไปด้านหลังก็จะไป โซไปถึงรถไฟฟ้าได้พอดี เฮ้ยร้านเสื้อกล้าม ซื้อเสื้อไป ใส่ดีกว่าไหมทุกคน เวลาไปต่างจังหวัดไง มีร้านต้นไม้ อุ้ยต้นไม้แบบเยอะแยะเลยอ่ะ อ๋อนี่ก็เป็นแบบร้านขนมนะฮะ โอ้น่ากินอยู่นะ เขาก็ทอดแบบ ทอดน่ากินอ่ะ ซื้อกินดีกว่า ซื้อขนมกินกันลองชิมลองชิม โทษครับเอานี้ครับ20ครับ นี่เลยเห็นไหมอุ้ยน่ากินเนาะ ด้านนู้นก็มี อันนี้ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ ภายในตลาดนะครับตลาดเดินเล่นเนี่ยด้านหน้าของเราคือเดอะมอลล์ท่าพระนะครับถ้าใครมาก็คือมาจากBTS ได้แล้วก็เดินมานิดเดียวนะ นี่ซื้อขนมก่อน ได้มาแล้วทุกคนได้ขนมมาแล้วหนึ่งอย่างเดี๋ยวเราก็จะไปเดินซื้อของกิน อุ้ยก๋วยเตี๋ยว อันนี้ก็เป็น ร้านน้ำ โอ้ของร้านยำเนาะ ลองเดินดูเรื่อยๆว่า มีอะไรน่าสนใจ น้ำลำไย ร้านน้ำปั่นนะครับ อ๋อ คือร้านเสื้อผ้ามีอาจจะไม่เยอะมากมี คาเฟ่ เฮ้ยร้านตัดผมก็มีด้วยตรงเนี้ย ร้านตัดผม อันนี้อะไรโอ้ส้มตำยำอะไรต่างๆนานานะฮะ ไปเดี๋ยวเข้าไปด้านในนู้นดีกว่า ไป ดูโซนของกินดีกว่าเนาะ โรตีชาชัก เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีอ่ะ อาจจะ อ๋อ โยเกิร์ตเหรอ ร้านไอติมร้านไอติมน่ากินอ่ะ เดี๋ยวเราเดินมาดูด้านนี้ราชากะเพรานะครับ เขาเป็นแบบ อ๋อด้านในเนี้ยมันจะเป็นแบบอาคารก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบศูนย์อาหารนั่นเองนะแต่ว่าด้านหลังก็จะมีตลาดเล็กๆอยู่ด้านหลังอยู่ถ้าใครแบบว่า จะมาซื้อของก็คือเดินไปด้านหลังได้ มันจะเป็นนอกอาคารเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นแบบตลาดคล้ายๆตลาดนัด feel ตลาดนัดอย่างเงี้ยนะ ของกินก็เยอะอยู่ ส่วนมากร้านมันจะเป็นร้านประมาณนี้ทุกคน ร้านคือ ข้าวคลุกกะปิโอ้ เพิ่งกินมา คือนี้ก็คือเราไปกินข้าวในเดอะมอลล์ท่าพระมาแล้วไง <laughs> กินข้าวกินไอติมอะไรเงี้ยที่เดอะมอลล์ท่าพระมาแล้วก็เลยอาจจะแบบ ไม่ได้กินที่นี่เยอะนะก็จะซื้อขนมเล็กๆน้อยๆไปกินนะ หมดแล้วเนี่ยฝั่งเนี้ย นู่นๆเดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวไปดูด้านนี้นะเฮ้ยมีกางเกงยีนด้วยอ่ะ เกงยีนทุกคน เนี่ยซื้อกางเกงยีนขาสั้นไปใส่ได้นะ ครับ เนี่ยมีเยอะแยะเลย เกงยีนขาสั้น โอ้ ซื้อไปใส่ได้นะ เต็มเลยนะถ้าใครสนใจก็มาแวะได้เดี๋ยวเราดูกางเกงยีนก่อน โอ้โหเนี่ย เสื้อผ้าเยอะแยะเลย ด้านนึงก็มีของกิน อันนี้เป็นบรรยากาศแบบตลาดเดินเล่นนะครับ มีขนม แบบของใช้ต่างๆเยอะแยะเลย น้ำปลาร้าอู้อันนี้ก็มีอ่ะ MD ซื้อกินอร่อยอยู่ อ๋อ feel แบบ ของ9 บาท 10 บาทเต็มเลย ร้านจิ้มจุ่มเหรอ ตำครกแตกนะครับ อ๋อโอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินเนี่ยตลาดด้านหลังนี้ดีกว่าเฮ้ยนี่ร้าน20 บาท โอ้ของเยอะมากเลยนะ นี่เลยมา ทัดไข่10 บาท โอ้แกง อาหารทะเล เรามีกุ้งทอดกระเทียม กุ้งผัดกระเทียมอะไรเงี้ยนะ ไปเดี๋ยวเข้าไปในนี้ ไปเดินดู เราบอกไว้ก่อนนะมุมกล้องอาจจะวืดวัดนิดหน่อยเพราะว่า <laughs> ดูคน เพราะว่าเราต้องอาจจะต้องเดินหลบคนอย่างเงี้ยเราไม่ได้มีคนถ่ายให้เราต้องถ่ายเอง ดูของด้วยอะไรเงี้ยนะเนี่ย แค่ยืนเฉยๆนี่คือคนก็ชนไปชนมาแล้วเนี่ย อ่ะไปเดี๋ยวเดิน เดินไปทางนี้ อุ้ยเนี่ย ของทอดหนังไก่ทอด โอ้ เขาเดินมา เดินมาเดินกลับ มา เดินเดินเดินอู้อันนี้ ผลไม้ เงาะโลละ40โอ้เงาะ35ก็มีเงาะ35เงาะ40เนี่ยผลไม้ยาวไปถึงนู้นเลยทุกคน เงาะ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  แต่ว่าแบบซื้อกลับบ้านไม่ไหว บ้านอยู่ไกล อันนี้มีกล้วยนะฮะ หวีละ20ไก่ใต้น้ำ โอ้ โหไก่ต้ม สุดยอดเลยอ่ะ น่ากินมาก หอมมากหอมมากตอนนี้น่ากินมาก โอ้มาโซนนี้เป็นโซนขนมหวานนะครับทุกคน เนี่ย ขนมเยอะมาก เขาทำเป็นกล่องเป็นกล่องไว้อย่างเงี้ยเนาะ น่ากินใช่ อันนี้ก็จะเป็นผักนะครับ ผักชนิดต่างๆทุเรียนหอมมาก ทุเรียนหอมกินทุเรียนหอมมากเขาดื้อซื้อทุเรียนแล้วก็มีร้านขายทุเรียนอยู่ข้างๆเราต้องจัดนะวันนี้นะทุเรียนอ่ะ นี่มีแบบ ผักถุงละ10 บาท10 บาท เยอะแยะมากมายถ้าอยู่ใกล้บ้านนี้ก็คือซื้อแล้วนะ ถ้าอยู่ใกล้บ้านนี่คือจัดไปแล้วนะ มันไกลจากบ้านพอสมควรนะ โอ้ยต้นหอมผักชี5 บาท5 บาท เนี่ยเยอะแยะเลย อันนี้เป็นไก่นะครับ ชิ้นละ7 บาท เดี๋ยวเดิน ไปดูตรงนั้นต่อ ขนมจีน มีขนมจีนปลากะทิมีเลือดไก่น้ำยาไก่ตีนไก่อะไรนะ อุ้ยผักเนี่ย25 บาท โอ้ยหัวละ25 บาท โอ้หัวละ25หัวละ25มีสลัดด้วยถุงละ30เนื้อหมูก็มีขาย ป่ะ โอ้แกงชะอมไข่ปลา เมื่อกี้เหมือนแบบเดินมาแล้วก็เห็นทุเรียนอยู่ฝั่งทางนั้นอยู่นะแต่ว่าอ๋อนี่ไงนี่ไงทุเรียนโลละ130สุมาลีกล่องละ60นี่ไงทุเรียน โอ้ยเนี่ย ทุเรียน130แต่ว่าคนเยอะมากเลยทุกคน คนเยอะเดี๋ยวเราเดินก่อนแล้วกัน ถ้าแบบว่าคน น้อยๆเราค่อยแวะมาอีกรอบหนึ่งเนาะ เผื่อแบบเผื่อมันมีร้านอื่น <laughs> เผื่อมันมีร้านอื่นเพิ่ม อ๋ออันนี้เป็นผลไม้โอ้มีผักด้วยอ่ะ แต่คิดว่าผักน่าจะแบบ ผักน่าจะเป็นผักที่ นำเข้านะ น่าจะเป็นผักจีนคิดว่านะ เพราะว่าเห็นแบบเห็นตาสัญลักษณ์เขาอะ อ๋อเนี่ยผลไม้ แตงโมอุ้ยข้าวน้ำพริกนะครับ เลือกได้เลยน้ำพริกมีแบบ ผลไม้เยอะแยะ ขนุน นะครับ นี่อู้ น่ากินจัง ให้ดูกล้วย ด้านนี้มีขายกล้วย โอ้โหผักกำละ5 บาทนะครับ นี่5 บาททางนู้นกำละ10 บาท โอ้โหผักกำใหญ่มากเลยนะ อ๋อเดี๋ยวซื้อผัก <laughs> ซื้อผักกลับบ้านก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวซื้อผักกลับบ้านทุกคน เนี่ยมันมีเต็มเลย ทางนู้น10 บาทอันนี้5 บาทหมดเลยเหรอหรือว่าข้างบน โอ้นี่ไงทุเรียนทุเรียนอ๋อเขาขายเป็นขีด เขาขายเป็นขีดทุกคน หมอนทอง อ๋อขายเป็นขีดละ50อุ้ยน่าสนใจนะเนี่ยซื้อเป็นขีดอย่างนี้ก็ดีนะขีดละ50 บาทเป็นหมอนทอง อ๋ออันนี้ก็จะเป็นแบบผัก ถ้าขีดละ50ก็คือโลละ500ไง ก็ยังถูกอยู่ เพราะว่า มันได้โลหนึ่ง อ๋ออันนี้เป็นแมลงทอด กุ้งทอดจานละ35 บาท อ๋อซอยนี้อาจจะแบบพอเดินง่ายหน่อยแต่ว่าเมื่อกี้โอ้โห คือแบบ เบียดแบบเบียดเสียดยัดเยียดมาก <laughs> เดินยากมาก ทุเรียนโลละ500เอาไงดีวู้ นี่อันเนี้ยเอาแน่เพราะว่าที่บ้านอ่ะแพงมากที่บ้านแบบ3 ฝัก50ที่นี่3 ฝัก 25เอา เออ
เดี๋ยวก่อนได้เลยจ้ะฝักละ10ค่ะสามฝัก25ได้จ้า
เอาสีเหลือง3แล้วก็สีขาว3ครับ
แยกนะคะหรือรวม
รวมกันเลยครับ โอ้เนี่ยแบบสวยมากเลย จัดไปแล้วโห นี่ได้มาแล้ว <laughs> จัดไปเลยอย่างละ3อย่างละ3เลย เพราะว่าที่บ้านเราอะ คือ3 ฝัก50แล้วนะ อันนี้คือได้6 ฝัก50ไงแล้วก็จัดไปเลย6เพราะว่า เรากินเยอะ อุ้ย แตงโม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  กับข้าวก็เยอะนะทุกคน อันนั้นน่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นแบบห่อหมกมีขนมด้วย ขนมหวาน โอ้ อันนี้เป็นห่อหมกต่างๆนะครับ หมดแล้วหมดแล้ว อ๋อนี่กับข้าว ข้าวไข่เจียวน้ำพริกผักนะครับ เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้แต่ว่าเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้เราให้ดูฝั่งทางนั้นนะ ไม่รู้ว่าแบบ คือถ้าแบบมันภาพมันแบบไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเพราะว่าคนเยอะ เราก็จะต้องแบบเดินเบียดเดินวนเนาะ อันนี้โจ๊กนะครับ25 บาทโจ๊กหมู อันนี้ก็ ดูแบบ ก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมกไก่ นี่เลย แล้วก็เดินย้อนกลับไป ในซอยนี้ ทุเรียนทุเรียนอยากกินทุเรียนทุเรียน อ๋อ เนี่ยเราซื้อ ทุเรียนดีกว่าทุกคนทุเรียนดีกว่ากินทุเรียนดีกว่านี่เลย เดี๋ยวเลือกทุเรียนกัน โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะมากินทุเรียนกันนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะ นี่เลยเขาคิดเป็นแบบเป็น โลละนะเอาอันใหญ่เราเน้นใหญ่ อย่างเดียว นี่เลยสอง กินสัก3อันพอ นี่3จบ3อัน ได้ครับ3อัน เย่เรียบร้อย ขีดละ50ก็คือเดี๋ยวเรา ด้านนี้เขาก็มีด้านนี้เขาแกะแบบสดๆเลยทุกคน ที่ตลาด <laughs> ทุเรียนทุเรียนทุเรียน โอเคตอนนี้ได้มาแล้วนะครับทุเรียนนะนี่เลย <laughs> คือนี่1โลนะ ประมาณ500 บาท แล้วก็ได้อันนี้มาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอันนี้คือแบบเขาก็จะแบบ ทำสดๆเลยนะ อยู่ด้านข้างขีดละ50 บาท เดี๋ยวไปกินทุเรียนอันนี้เราต้องกินแบบก่อนที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเพราะเราจะเอาขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูซอยถัดไปเนี่ยร้านเขาใหญ่อยู่นะอยู่ที่ตลาดเดินเล่นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบล็อกสุดท้ายแล้วนะที่เรามาเดินนะก็เดี๋ยวพาแบบเดินดูบรรยากาศนะว่าเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไป <laughs> กินทุเรียนกัน ผัก ร้านผัก 15 บาท 20 บาทอ๋อนี่มีแบบ ร้านแบบว่าขายน้ำด้วยน้ำลำไยระกำเปรี้ยวนะฮะ โอ้โอ้โอ้ โทษนะ คนเยอะคนเยอะ อุ้ยเนี่ยปลาทอด35 บาท เนี่ยผักกำละ10 บาท3 กำ25 บาท ถ้าซื้อ3 กำก็ลดด้วยนะฮะ เฮ้ยหมูกระทะก็มีเนี่ยร้านหมูกระทะซื้อเนื้อไปก็คือไม่ต้องไปทำกินเอง สามารถที่จะ เอาไป ย่างกินได้เลย อันนี้คือจุดที่เราเดินผ่านมานะก็จะมีแบบผลไม้มีของสดมีไก่อบโอ่งเนี่ยขนมหวานนะครับ ไก่อันด้านนู้นก็มีแบบร้านตัดผมด้วยอันนี้ปลาเผาเนี่ย90 บาทเริ่มต้นที่90 100 120 130นะฮะ เยอะแยะเลย อันนี้คือแบบของกิน นู้นด้านนู้นก็มี ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนคือต้องขออภัยด้วยถ้าแบบว่าเราถ่ายภาพแบบ ไม่ชัดเจน <laughs> คนเขาเยอะไงแล้วเราก็ต้องเดินเบียดไงมันก็แบบ บางทีเราจะยืน กลางเพื่อที่จะถ่ายภาพชัดๆมันก็ไม่ได้ไงคนเขาจะซื้อของกันเนี่ย นี่ ลูกชุบ นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของตลาดนะครับก็ เขาด้านหน้าเขาจะเป็นตลาดเดินเล่นนะแต่ว่าข้างหลังนี้ก็แบบเป็นตลาดรวมๆกันนะเนาะเนี่ยด้านในก็จะมีแบบว่าร้านค้าร้านอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งนี้เพื่อที่จะเดินย้อนกลับไปรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไป อาจจะไปนั่งกิน ทุเรียน ก่อนที่จะขึ้นรถไฟฟ้าเพราะว่าเราเอาไปไม่ได้เราต้องกินให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะไปก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนี้ เนี่ยไปเดินเหมือนเขาเนี่ย มันต้องเดินด้านใน อุ้ย เดี๋ยวข้ามอุ้ยอุ้ย นี่ เขามีช่องทางธรรมชาติให้เราเดินอยู่ ประมาณนี้นะครับ ไปเดินไปเรื่อยๆ นิดเดียวในถึงแล้ว